ฆ่าได้ ดีใจดีใจฆ่าได้ อ๋อแล้วกูก็ตาย
อะไรวันนี้
หมดแล้ว
ไปฆ่าสัตว์เต็มเลยเนี่ยฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย
อุ้ยฆ่าตัวเอกกี้ได้เว้ย
ฆ่าไม่ตายไม่ตายอ่อน
พี่อ้อซีพีน้อยไงพี่เลยฆ่าไม่ได้
กลับรวมไหม
ไม่เพิ่งเปลี่ยนหินไงเพิ่งใส่หินตีคนเนี่ยเพิ่งทำมาแต่หินมันไม่ได้เป็นหินท็อปไงหินถึง30แต่ตีเบาอะ
เย็ด
อ๋อมันขึ้นมาอยู่รูมันขึ้นอยู่รูกัน รูกันเยอะเลย
ถอยไหมถอยไหม หรือไง
รูอยู่รู
กลับจุดระดม กลับจุดระดม
ลากลาก ลากสุดวาร์ปเลย
ครับ
โอ้ยมันมีจะตายเฮ้ยมันจะตายเดี๋ยวนะ กลับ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  ลูปิด้าเราลูปิด้าลองเฮ้ยเอาไปจะตาย ตายฟรีแล้ว มันแดดออกมาไม่ได้
ใครจะเอาฮิวมาข้างหลังเด้อ
จะเอาอ่ะ
คน
ออกไปไม่ได้
เมื่อกี้คนเข้าน้อยใช่ไหม
ใช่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 เกิดไม่ได้เกิดไม่ได้นี่อ้อเกิดมาแล้วนี่เขาลุมเนี่ย
ใช่
กลับเมืองแล้วเข้ามาใหม่ กลับเมืองแล้วกดจุดอารมณ์คนแล้วเข้ามาใหม่
แจ็คแจ็คลงมาแจ็คแจ็คเข้ามาแจ็ค
เมื่อกี้เขาน้อย
แจ็คเข้ามามันจะออกไปทำไม
แล้วเข้าหลังแล้วเข้าหลังแล้ว
รักนุ่งเหมือนเดิมนะโดดออกไปซ้ายออกไปยิงจากซ้ายตบเข้ากลาง
กระเพาะปลาอร่อยจัง เกี่ยวไหม
ที่ตาแรกไม่ตายด้วยโอ้โห ปกติตายก่อน
ตู่ คิดเหมือนผมไหม
<laughs>
เออคิดเหมือนผมไหม
นี่เราจะไปเอาบ้านมันอีกแล้วเหรอ
นี่แต่ผมว่าเรื่องนี้เมื่อคืน นี้เมื่อคืนเราก็คุยกันนะ
คิดเหมือนกูไหม
<laughs>
เฮ้ยตีไม่ลงเลย
อย่าเปิด auto นะ รอบวกก่อนค่อยเปิดถ้าโง่จะเปิด auto เนี่ยนะ
โอ้โหแม่งลุม 5 ตัว
เข้ามาเข้ามา
ดู โอลูโน่คือใครวะ
ลินลินเข้าไปครับลิน
ใช่ใช่
ลินเข้าไปครับลินตัวเอง ตัวเองเข้าไป
5ตัวเมื่อกี้ ตอนแรกตี แรกฆ่าไปแล้วคนหนึ่งนะไม่เป็นไรเท่ากับได้ตายฟรี
ใช่คนเขาน้อยมาก
มาแล้ว
ไอ้โจโลโก้มัน น่าจะ
เออไง
ไม่ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาก็อยู่กัน
อยู่ใกล้ๆที่ระดมใช่ไหม
เนี่ยเขา
เดี๋ยวก่อน
ใช่พี่
มันไอ้เก้าหอมมันอยู่แถวนี้กันตึมเลยวะแต่ว่าไม่ยอมออกมาเดี๋ยวก่อนมันดักรออะไร
อยู่รูมันอยู่รู
เมื่อกี้ อยู่ดักรอที่รูอะคืองง คือดักรอที่รูเคาะแค่ประมาณ5ตัวก็เมื่อกี้เลยมาไม่ได้ เข้าใจ
ขึ้นไปเลยเหรอ
เนี่ยตรงรูเนี่ย
หมดละ ลงมาลงมาไปจุดระดม
ไปที่ระดมนะ
หน้าบอสนะใครจะเอาฮิวหน้าบอสเนอะ เชี่ยมาเต็มเลยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ยกูจะฮิวให้ได้ไหมเนี่ย จริงจริงนครเชียงราย เออว่ะไอ้เหี้ย
หน้าอยู่หน้าแล้ว
กูน่าจะชื่อผมแดงนครเชียงรายเนาะ นี่ตัวโหดตัวโหด คาเมลกู
เข้ามาเลย
ใครใจคิวปะมีนะ ไม่ลืม
ตบซ้ายไม่ตบนี้ไม่ได้
ที
อ้อม อ้อมมาทางนี้
ร้อย
จะลอง แบบอ้อมหลังมันเนี่ยจะดูทาง ที่มันอ้อมได้ แบบเอานักนูไปอ้อมเอานักนูไปยกแก๊งไปเลยอะเอาให้แม่งเซอร์ไพรส์อะ
<laughs>
เอออยู่ดีโผล่นักนูโผล่มา10ตัวข้างหลังเนี่ย
เรา โอ้มอไซค์เราให้พวกนักธนูเขาไปเล่นก่อนไหมลองไปเล่นก่อนไหม เราอยู่นิ่งๆอ่ะ
ตอนนี้
ได้
มันเท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโคตรแรงไอ้สัตว์โอ้โหตายเลยเหี้ย
ล้วงให้อยู่
ก็แรงเหมือนกันนะ
ห้าตัวหลังเนี่ยมาตัวหลัง เอากับอิจูโรโนะ ตายตายเอาตายอยู่หลังเดี๋ยวอ้อจะเกิดนะ
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังสามตัว
เดี๋ยวพี่ไหวอยู่
เกิดนะกดเกิดนะกดเกิดนะกดเกิดนะ เฮ้ยเกิดอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
กุ้งเลย เกิดตัวหนึ่งยังกระแรงลงอ่ะ
<laughs>
ไปไล่
นาโน
ไปไล่
จะรอให้นักธนูอยู่หน้าใช่ป่ะ ลอง
ปิดออโต้ อย่าวิ่งทางตรงนะวิ่งทางตรงมอนมันเยอะมันต้องวิ่งตบจากไอ้ทะเลขึ้นไป
แล้ว
อู้ยละลายไอสัตว์ อู้ยตากนูเข้าหลังละลาย อุ้ยไปนักธนูกลับที่เดิมไหม พี่อ้อหลงแมปเหรอ
เออไม่ไม่อันนี้แล้วกดไอ้นี่แล้วอะไรนะ
ทำไมมาอยู่หาดทรายอ่ะ
เออะไรวะ
เนี่ยหนึ่งสอง
กด ระดมพลแล้ว
สาม
<laughs> หลงอยู่
นี่มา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 นี่
เฮ้ยต่อสู้อยู่ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยมันมาเอามันรู้มันมาเอานักธนูก่อน
เฮ้ยนี่ไงทำไมแบรนด์นี้เขามาดูอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย
ล้วงนักธนูกูเหรอ หาดทรายหาดทรายอยู่ที่หาดอยู่ตรงหาดทรายหาดอะ
หาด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 มาช่วยเพื่อนหน่อย ไม่ค่อยได้
เขาไม่ไอ้นั่นแล้วมั้ง
ฝั่งขวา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 
ใช่เขาไม่รวมแล้วมั้ง
ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ฆ่าแคท แคทผู้น่ารักแม็กอย่าฆ่าหมอคิว
คนไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมแบร์บางคนเขาใส่โล่โปรเทคอะคืองง ไปดมพล
พี่เล็กถอยมาหลังหน่อยพี่
ถอย ถอย น้องถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีก ตรงนั้นมันมองเห็น น้องถอยลงมาอีกอะตรงนั้นมันยังมองเห็นอยู่ นะ มันมาแล้วมันมาฝั่งทะเลมันมาตรงใต้ทะเล
มันมาฝั่งทะเลพี่ มันมาเอานักธนูก่อน พี่เข้าหลังเลยพวก
มาอยู่ตีทะเลเลยนะลงมาทางทะเลเลย
ซ้ายออกซ้ายนิด
แผนนี้มันเล่นบ่อยไม่ได้มันต้องสลับเล่นอ่ะ มันต้องทำครั้งเดียวแล้วก็ไปรวมไม่มันรู้ตลอด
ทำไมเขาหายไปไหนแล้วอะ คนเขาหายไปไหนอะมานิดเดียว
เขาไม่สน ไม่ไม่
บอกเขาดิสอนเขาดิมาพยายามมาให้พร้อมกัน
เขา เขาไม่สนใจแล้วมั้ง รู้หาว่าสู้ไม่ได้ก็เละเทะเลยแล้วกัน
เฮ้ยเนี่ย เกิดอีก เกิดแล้วจ้ะ อ่านไลน์กลุ่มไม่อ่านไลน์กลุ่ม เฮ้ยเมื่อกี้ลงตรงน้ำอ่ะมันถือไอ้นี่ให้เฉยเลยไอ้เบ็ดตกปลาโคตรฮาเลย อ่ะไอ้นี่มันในวอริเออร์ไหมเนี่ย
ใครทำป้ากู
เฮ้ยเกิน
ใครทำป้ากู ตายทำป้ากูเหรอ
ใครทำวัตถุโบราณผม
สัตว์
ไม่ เตงโดนรังแก
เฮ้ยมันแง่กันเข้า
เอ้ยเมื่อกี้ค่าอสุจิอันนี้เป็นคนบอกชื่อไม่เพอเอ้ยรอบสองแล้วค่ารอบสองเลย คนอะ
เฮ้ยเกิดว่ะ
เกิดเหรอ
เดี๋ยวกูไปฟ้องหัวคิวไอ้สัตว์ เดี๋ยว
ไม่อันนี้ถ่ายทอดสดไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่ มาลงมานิดนึงมันลงมานิดนึง ลงมานิดนึง นี่สามตัว อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมอ้อไปตีไอ้นี่วะตีมอนเฉยเลย เฮ้ยใครลาดอ้อวะ แล้วอ้อไปตีมอนทำไม
โดนนักธนูช็อตกันล้าตลอดเลย
เมื่อกี้แบบตัวหนึ่งหนึ่งพอเรียกมาอ้าวลาดเลย
ต้องขึ้นไปนะไม่ต้องขึ้นไปนะ <coughs> ลงมาลงมา ลงมาไม่ต้องขึ้นไป
ไหนวะไปไหนแล้ววะเหมือนมาทีสี่ห้าตัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไปครับนักธนูไปข้างนอกเลย
เออพี่บอสกิวกี่โมงพี่
จบเนี่ย
เออผมออกไปซื้อของแป๊บนึง
แกจะกินข้าว
คุยกูเปิดเสียง
ผัวเมียนี่หว่า ไม่ช่วยนะนักธนู
เอาจริงนะเลือดใช้ไปประมาณ50ขวดเลย นี่เดี๋ยวก่อน
นี่ใช้เกิดไม่คุ้มเลย
<laughs>
ยังโยนอีก skill หนึ่งได้อีกนะเนี่ย
ไม่ใครสะท้อนใช่ไหมเลย ใครที่เมียบอกไปกินข้าวมาเนี่ย
ไม่ ไอ้เหี้ยกระโดดผิดฝั่งไอ้สัตว์
พิมพ์บอกพิมพ์ในกิลด์ด้วยนะ พอดีพี่เขา
ไหวกันไหมนักธนู
จำไม่รู้อะ โหกล้วยหอมไอรอน
อืม
อย่าว่า
เราสู้
ไหนอะ เนี่ยยืนอยู่นะ
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
อ๋อ
นักธนูถอยหน่อยก็ได้นะมันยึดไปแล้ว ไม่ใครสะท้อนอ่ะ สะท้อนไหมพี่พูดสะท้อนไหม
เมื่อกี้สะท้อน เนี่ยชื่อเนี่ยอ้อมก็สะท้อน เหมือน